อาตมาภาพพระพรหมพิริยะ วิมลกุณรัตนฐานวีโร สอนวิชาพระพุทธศาสนาในชั้น ป สี่ ป ห้า ป หก ในวันนี้จะมาสอนในหัวข้อธรรมในเรื่อง ธรรมอันทำให้งามมีสองประการ ในพระพุทธศาสนามีหลักธรรมอยู่สองข้อ ที่ทำให้กายวาจาใจงดงาม ทำให้เป็นที่รักของคนอื่นๆ ทำให้ใครๆก็ตามที่คบค้าสมาคมกับเรา มีความเมตตาเรา หลักธรรมดังกล่าวนั้น มีสองประการก็คือ หนึ่ง ขันติความอดทน สอง โสรจะความเสงี่ยม หนึ่ง ขันติความอดทน หรือความอดกลั้นได้แก่ ความมีใจหนักแน่นไม่ย่อท้อ มุ่งมั่น ต่อเป้าหมายที่มุ่งหวัง ไม่ยอมแพ้ให้กับความเหนื่อยยากลำบาก มีสี่ลักษณะคือ หนึ่งจุดหนึ่ง อดทนต่อความลำบากตรากตรำ เป็นการอดทนต่อสภาพธรรมชาติ ดินฟ้าอากาศ ความหนาว ความร้อน ฝนตกแดดออก อดทนทำงานเรื่อยๆไป ไม่ใช่เอาแต่โทษฟ้าดิน หรืออ้างเหตุผลเหล่านี้แล้วไม่ทำงาน หนึ่งจุดสอง อดทนต่อทุกขเวทนา เป็นการอดทนต่อความเจ็บไข้ได้ป่วย ความไม่สบายกายของเราเอง ความปวด ความเมื่อย ผู้ที่ขาดความอดทนประเภทนี้ เวลาเจ็บป่วยจะร้องครวญคราง ลำเพ้อรำพัน หงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย ผู้รักษาพยาบาลทำอะไรไม่พอใจ ไม่ทันใจ หรือไม่ถูกใจ ก็จะโกรธง่าย พวกนี้จึงต้องป่วยเป็นสองเท่า คือนอกจากจะป่วยทางกาย ที่เป็นอยู่แล้ว ก็ต้องป่วยทางใจแถมเข้าไปด้วย ซึ่งทำตัวเป็นที่น่าเบื่อหน่ายของคนทั้งหลาย หนึ่งจุดสาม อดทน ต่อความเจ็บใจ เป็นการอดทนต่อความโกรธ ความไม่พอใจ ความขัดใจอันเกิดจากคำพูด ที่ไม่ชอบใจ กิริยามารยาท ที่ไม่งาม การบีบคั้น ทั้งจากผู้บังคับบัญชา และลูกน้อง ความอยุติธรรมต่างๆ ระบบงานต่างๆ ที่ไม่คล่องตัว หนึ่งจุดสี่ อดทนต่ออำนาจกิเลส เป็นการอดทน ต่ออารมณ์ อันน่าใคร่ น่าเพลิดเพลินใจ อดทนต่อสิ่งที่เราอยากทำแต่ไม่ควรทำ เช่น อดทนไม่เที่ยวเตร่ ไม่เล่นการพนัน ไม่เสพสารสิ่งเสพติด ไม่รับสินบน ไม่คอร์รัปชัน ไม่ผิดลูกผิดเมีย ไม่เห่อยศ ไม่บ้าอำนาจ ไม่ขี้โอ ไม่ขี้อวด เป็นต้น สอง โสรัจจะ ความเสงี่ยม ได้แก่ การรักษากิริยา อาการกายให้ สง่างามสงบเสงี่ยมอยู่เสมอ แม้ต้องเผชิญกับอารมณ์ ที่ไม่น่าพอใจ เช่น มีคนมาพูดหรือมาทำอะไร ให้ต้องเจ็บใจ ก็ต้องสามารถระงับ อาการเจ็บใจนั้น ไว้ได้ ไม่แสดงออกทางสีหน้า หรือท่าทาง ธรรมะทั้งสองข้อนี้คือ ขันติและโสรัจจะ มีอยู่ในบุคคลใด เขาย่อมเป็นผู้สง่างามทั้งภายในและภายนอก ทำให้คนทั้งหลายอยากคบค้าสมาคมด้วย เพราะคนประเภทนี้ คบแล้วมีความสุขและสบายใจ ขอจบหัวข้อธรรมในเรื่อง ธรรมอันทำให้งามขันติโสรจะไว้แต่เพียงเท่านี้ เจริญพร